โดยเปิดภาพออกมาเมื่อนี้กะ ทางสะดวงกะมาเลาะตลาดเซโนพี่น้องเลยมาหาเลาะซื้อเครื่องซื้อของเนาะหาซื้อในอยู่ในกินนั่นแหละ เปิดภาพออกมาก็อยู่ตลาดเด้อมื้อนี้สบายดีและสวัสดีเบิดทุกทุกคน ว่าสิเป็นทั้งพังลาวหรือพังไทย หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเลย มื้อนี้กะ มาเลาะตลาดเนาะ เดี๋ยวสะดวกสิพาเลาะเบิ่งว่าเขาเจ้าขายหยังแน่พี่น้องเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกขายผักขายในอยู่ในกินแหละพี่น้องเลย เขาเจ้าหุบหรือยัง
แบบนี้ปะ อันนี้ได้คุณแม่ จักหมากเราเคยจ้า
ใช้ดวงก็ได้ขนมทอด คนก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะมื้อนี้ มาเกี้ยงโลเถอะ อืม เกี้ยงโลเศร้าหา คนบ่ขายหลายปานใดเนาะมื้อนี้ เอาคนหลายๆพี่น้องเลยขายในอยู่ในกินเนาะอาหารบ้านนอกบ้านนา วันนี้ก็สิบ่ปานใด หืมมีอยู่ วันนี้ก็ถือว่าคนบ่หลายปานใดเนาะ ซื้อหมักเพชรก่อน
อันนั้น อันเปลี่ยนอากาศไปเนี่ย พอปะละ
เอานี่สิพัง
อ่าแป๊บหนึ่งได้
ซื้อหมักเพชรก่อนพี่น้องเลย
เอองามเลย
เราบ่ได้ปลูกเนาะต้องได้ซื้อกิน
จะแถวนี้นี่นี่ล่ะ แป๊บหนึ่งได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยว พอปะล่ะ กระหล่ำเนาะ กระหล่ำแล้ว
ห้าเอาสิบพันนะเป็น
สิบพันบะเลือกมาแล้วล่ะ เป็นทงละสิบห้าพันทงสิบก็มีสิบห้าก็มี
อันนี้สิบก็ขายเหรอ
ขายจ้า
เอาสิบพัน
เลือกเอาไหมล่ะ
นี่ก็สิบ
สิบบ่ตัวหนึ่ง มันหน่วย
สมัครเพชร
มีสามพันล่ะเอาสำนี่บ่
แมน
โอเค เลือกเอาแล้วล่ะ ขอบใจจ้า
ทางคุณก็จะเป็นพวกขายพวกซีนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นโซนขายซีน ในกล้วยทอดกับหมกเพชร มาคนเดียวเลาะคนเดียวมัน
อยู่
โอ้ยปลาเมื่อคืนจะเอาผักสลัดน้อยๆอันนั้นน่ะ
ก็น่าตายเลยเนาะ
ฮะ แมงข้าวคั่วสองโล
หมกเพชรโต๊ะเหรอ
ประกาศน้ำแรง
อืม มันระบาดตัวใหญ่
เอาก็เลิกแรงประกาศน่ะ
น้ำไม้เด้อน้ำไม้เด้อ
โอ้ยสำนั่นก็พอแล้ว มันง่ายพอแห้งแล้วยังเยอะตื้มอยู่
คนบ่ค่อยมีปานใดมัน มีอยู่แต่บ่หลายเนาะ บ่มีอยู่ หาซื้อน้ำหวานก่อน มาแต่ละเทื่อก็เลาะไปอยากทั่วพี่น้องเลย โซนนี้ก็เป็นพวกขายเครื่องสะบอกสำอาง
ดีเพราะว่ามันเริ่มผิดปกติแล้วนะมึง
สะดวกสีน้ำหวานกันเบิดแล้วจ้าเนี่ย เบิดเลยบ่ยังแต่แบบนี้เหรอ กินน้ำหวานก่อนพี่น้องเอ้ยมันโดนเข้ามาเทื่อ อืม อืม ยังเหลืออย่างเดียว มาสวยกับบ่ทัน สะดวกก็กินน้ำหวานแล้วเป็นทีบเลยเนาะไปหาเลาะอีกก่อนพี่น้องเอ้ย คนก็บ่ค่อยมีปานใดมื้อ อืมคนบ่ค่อยมีปานใดมื้อนี้ มีแต่บ่หลายเนาะ เงียบเหงา นั่นก็บ่คิวรถเนาะ จะเปิดเพลงพี่น้องเลย โซนขายผลไม้ อ่าเดือ ผลไม้ ไม้แอปเปิ้ลโลเท่าไหร่นี่ อันนี้มา มาเกี้ยมา มาเกี้ยโลสี่สิบ
เจ้ารวมแล้วโลสี่สิบ
อืม หาเบิ่งกัน
อันนี้โลเท่าใดโลสี่สิบ
ซื้อผลไม้ก่อน เลือกผลไม้ก่อน มาเกี้ยง อันนี้นะสะ
สี่สิบเอารวมเลยสิ รวมได้บ่ลำไยก็รวมได้
มอง
ตาเองค่ะห้องหมด
ผลไม้พี่น้องเลย
ส่วง ยายบุญส่วง
เราตายแล้ว ตาย ยังแต่เมียเรา
เนี่ยเรายายบุญเศร้า
ฮัลโหลแบบอย่าง
เอาบ่ลำไย
บอ
ซื้อไว้เนี่ยกระปุ้นนี่มายังอยู่นี่
ยันบกรอบเลย
ใส่น้ำใส่ทงก็ได้สิบพันน่ะสิขายให้
ก็ออบดีเบิ่งก็ฮู้นี่ ตรงไหนนี่นะ
น้ำมันน่ะทงสิบ
แต่มันผูกมันเสียงบ่คือกันนะ
นี่นี่ใส่ทงกระปุ้นสิบพันนี่ กระปุ้นยังอยู่ มาสิขายให้ได้หลาย บ่ขายหน่อยดอกเองขายให้โตนะคนเคยกันเลยซื้อขายให้โลก
สิบพันอ่ะ
อืม คนบ้านดงน้อยบ้านเดียวกันนี่ ว่า
ว้าวแล้วอยู่นาจาร
เขาย้ายออกมาที่นอกเลย คือละคนนายจานบอก
ขอบคุณนาจาร
อันนี้หันทิพย์น้ำมัน อันนี้ทิพย์
ฮัลโหลแบบอย่าง
แล้วอยู่นาจารจะโดน
นี่อยู่นะมันตกใจน่ะตั้งขายให้
ฮัลโหลแบบจักวะ
พักให้หลายๆลูกนี่มันถูกลูกเขาช่วยพักให้เขา
ยังวะ
เอาเอามาเกี่ยงมาใส่ไปสักสองหน่วย
หลาย
อันนี้ได้ไหมวะ
ได้หน่วยหนึ่ง มันมีแล้ว
ขายให้สองจำสิบพันเด้อ
ก็ได้ ตื่นแล้วแม่ยุบ
อ้าวตื่มนี่อ้าวทำนี่ค่ะ ให้ไปขายหลายของเฮานี่
นี่ผลไม้ มารวมกันโลสี่สิบ
ญาติเขาไปเอาอีเมลเขาจะพูดบอกด้วยว่าบ่ต้องให้เราเข้ามาเด้อ เอาไปพูดนี้
แม่ก็
มาจะเอาเอามาก่อนจะเอามาซื้อซอยเฮาเด้อเด้อแม่เด้อมังมี่เด้อ
มังมี่ธงเท่าไหร่
สิบพันลูก คันมีกะทิละเศร้ามังมี่แพ็คสิบ กินตัวละ
สองอันบรุษวะนี่
ฮะ
สองอันรุดเท่าไหร่
รุดบ่ได้ลูก
ได้แต่สิบเนาะ
ได้แต่สิบทิ้งกินบะหมี่กะทิคุ้นๆนาง โดย เออ
หวานมันมีหนังไงเนาะ
มันมีนางอะไรจังมันมี
อ่ะเอาตัวนี้แหละ
งามมังมีครับ ราคาแพงมันบ่มีมังมี
อืม นี่ก็สิเป็นคิวรถเนาะพี่น้องเนาะบางมื้อก็เต็มจนมีคนหมองจอด สะดวงก็สิหารถก่อนใช้เด้บัดนี้เนาะ มากัน เด้อยู่พู้น โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะดวงก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะมื้อนี้สะดวงก็มาตลาดพี่น้องเลยมาหาซื้อในอยู่ในกินนี่แหละเนาะมาผู้เดียวมื้อนี้เนาะ ก็มามื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนหลายปานใดพี่น้องเลยแต่เก่าน่ะหลายเนาะไปทางแจใดกะ สำหรับคลิปนี้สะดวกก็จะได้จบลงเพียงส่ำนี้เด้อน้องไปพบพ้อกันในคลิปหน้าในใดก็ขอฝากมาเป็นกำลังใจให้สะดวกแน่กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะคันมีโค มีโฆษณาเข้าก็เบิ่งให้สะดวกแน่พี่น้องเลย เพื่อสะดวกมีรายได้เข้าสู่ครอบครัวเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวกสิทำลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี